น้อยบัดดี้ไม่ยอมแปรงฟัน
ก่อนนอนและหลังตื่นนอน แม่เป็ดคอยสอนว่าต้องแปรงฟัน
เราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะจ๊ะ
เป็ดน้อยฟังไปบ่นไป คิดอยู่ในใจไม่อยากแปรงฟัน
เป็ดน้อยไปนอนเลยดีกว่า วันนี้ยังไม่ต้องแปรงฟันหรอก ก่อนนอนยังกินขนม น้ำหวานลูกอม ของโปรดทั้งนั้น เป็ดน้อยกินไปเล่นไป ไม่ได้ใส่ใจเรื่องไปแปรงฟัน ไม่แปรงคงไม่เป็นไร วันนี้ยังไม่ต้องแปรงแล้วกัน
วันแรกยังไม่เท่าไร หลายวันผ่านไป ก็เริ่มปวดฟัน
ส่องกระจกแล้วตกใจ
เอ๊ะ นั่นอะไร ดำๆติดฟัน
เป็ดน้อยงอแงยกใหญ่ ทนปวดไม่ไหว ต้องหาหมอฟัน
แม่จ๋า เป็ดน้อยปวดฟัน
ป้าหมอบอกอ๋อนี่ไง ฟันผุรูใหญ่ เพราะแมงกินฟัน
ปล่อยไว้จะอันตราย เป็ดน้อยรู้ไหมฟันนั้นสำคัญ
เป็ดน้อยฟังแล้วเข้าใจ ป้าหมอสอนไว้ให้รักษาฟัน แปรงฟันขึ้นลงซ้ายขวา เป็ดน้อยสัญญาจะดูแลฟัน
เช้าเย็นแปรงเป็นนิสัย เป็ดน้อยทำได้หมั่นแปรงทุกวัน
ฟันขาวสะอาดเชียวจ้ะเป็ดน้อยคนเก่งของแม่
เป็ดน้อยเปลี่ยนตัวเองใหม่ ฟันขาวสดใส เพราะชอบแปรงฟัน